สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายใบบุญนะคะ วันนี้เราก็มาแห่งานอยู่ที่วัดหนองไคร้นะคะ ตำบลหนองหินนะคะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดยโสนะคะยโสธรนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขบวนแล้ว มาด้วยกันหกเชือกนะคะ วันนี้มาด้วยกันหกเชือก นี่พี่ดาวอยู่ด้านหน้าแล้วก็พระเสกพระทองคำนะคะ แล้วก็ พลายโจ้นะคะพลายทองเงินนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบบุญนู่นเลยนะคะใบบุญอยู่ด้านหลังเลยนะคะใบบุญ อยู่ท้ายสุดสุดท้ายเลย โอ้ดูเต้นโยกหัวอยู่นู่นนะคะใบบุญ เต้นโยกหัวอยู่นู่นนะคะ โอ้โอ้ เต้นใหญ่เลยยิ่งแต่อยู่หน้ารถแห่ด้วยนะคะใบบุญ นี่พายโจ้นะคะพายโจ้ เดี๋ยวรอใบบุญมาก่อนนะคะแม่ๆค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายคลิปใบบุญไว้ก่อน วันนี้ต้องทำหน้าที่หลายอย่างเลย อันนี้พายทองเงินนะคะพายทองเงิน ไล่ดูทุกช่องเลย ไล่ดูทุกช่องค่ะคุณแม่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาแล้วสุดหล่อของเรามาแล้วนะคะ เดินมาในหัวโยกมาด้วย โอ้ดูเขา เว้นระยะทางเว้นพื้นที่ให้ใบบุญเยอะเลยนะคะนี่เผื่อเต้นหรือเปล่า มาแล้ว ดูท่าเดินนะคะ สะบัดหัวไปมาเลย เดินเร็วลูกอย่าเดินเร็ว ถอยไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้ถอยไม่ทันแล้ว อย่ายางเร็วติละ <laughs> คนที่เล่าเลย ถอยมาทันแล้ว ใบบุญเดินเร็วมาก ถอยไม่ทันแล้ว โอ้โห อยู่ท้ายสุดเลยนะคะ แล้วก็เชือกใหญ่อยู่นู่นนะคะแม่ๆค่ะ เชือกใหญ่อยู่นู่น ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าหน้าวัดนะคะ เดินเข้าหน้าวัด ตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ โอ้ ดูพี่ดาว พี่ดาวนี่อยู่หน้าขบวนเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีคุณแม่ปุ๊นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขบวนเดินสวยงามมากนะคะ เว้นระยะห่างด้วยนะคะนี่ สวัสดีคุณแม่บางออนนะคะ สวัสดีนะคะ โน่นตัวเล็กๆนี่ส่ายหัวมาเลยนะคะแม่ๆ <laughs> ตัวเล็กๆนี่ส่ายหัวมาเลย โน่นมาแล้วโน่น <laughs> เต้นส่ายหัวมาด้วย โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้ โอ้ พ่อควาญถึงต้องโดบลูกอมให้นะคะ
วัดป่าหนองไคร้นี้มีพระพุทธปฏิมานามว่าพระพิชิตวาร ซึ่งก่อสร้างโดยหลวงปู่ผัน ปาริสกมหาเถระ เป็นสถานที่หน้าตักประมาณ 5 เมตร ภายในพระวิหารพระอุโบสถวัดป่าหนองไคร้ เป็นศูนย์รวม
นี่โดบลูกอมก่อน 1 เม็ด จะได้มีแรง จะได้มีแรง ตอนนี้ก็เหลือระยะทางไม่ไกลแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว เดินเข้ามุมนี้แล้วก็เลี้ยวขวาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงนะคะ บริเวณที่จัดงานจัดพิธีนะคะ สวัสดีคุณแม่หนุ่งหนิงนะคะ สวัสดีค่ะพี่แชทนะคะ ใบบุญมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ สุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ โอ้โอ้ สูงจนมองไม่เห็นควานละฝั่งนู้น ไม่มีค่อยๆนะคะ มีแต่ไปหน้าอย่างเดียว ช้าๆหน่อย เพิ่งเริ่มงานเลยค่ะ นี่ก็เดินมานะคะ เดินมาในวัดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราเดินจากวัดออกไปข้างนอกนะคะ ไปตั้งขบวนอยู่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เดินจากโรงเรียนเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ ชุดขาด ขา ตุ้งติ้งหลุดหมดแล้วนะคะนี่ โอ้ถ้าฟาดงวงฟาดงาไปแล้ว เฮ้ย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  ไปแล้วไปเต้นฝั่งนู้นเฮ้ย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  แล้วหมุนข้างไปทำไมนั่น ไปข้างแล้วลูกเรา ไปด้านหน้าเนี่ยไปด้านข้าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทีมงานรถแห่มาทิพย์ ลิทิพย์ ช้าง
ขบวนไปนู่นแล้วนะคะขบวนไปนู่นแล้ว อันนั้นดาวมงคลค่ะด้านหน้านู่นค่ะ
ถนนที่ลาดยางใหม่ๆใช้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
บอกผู้มีดนตรีในหัวใจ ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ ผู้มีดนตรีในหัวใจ เต้นแล้วนะคะตอนนี้ใบบุญเต้นแล้วโยกย้ายใส่สะโพกนะคะ ก่อนจะถึงบริเวณวัดนะคะก่อนจะถึงบริเวณวัด
แหล่งน้ำขนาดใหญ่ ใช้ร่วมกันสองตำบล มีตำบลหนองหินและก็ตำบลหนองเป็ด เป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่ง
คนเยอะมากนะคะคนเยอะมากวันนี้
ชาวบ้าน ขอทางให้กับ รถบรรทุกอ้อย เพื่อขึ้นช้าง
ตอนนี้เราก็เข้ามาในลานนะคะลานที่ทำพิธีแล้วนะคะนี่เลยนะคะวัด
ฟ้าประทาน เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ โอ้คนเข้ามาข้างหลัง
เข้ามาในลานแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมกันแล้วกันในส่วนของนางรำเด้อ
ยังรอนะคะยังรอช้างมานะคะตอนนี้
ถอดรองเท้า นะครับรำเต็มที่เลยเพราะว่าหญ้าเทียมไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเท้า มาแล้วครับ
คนเยอะมากนะคะ งานนี้โอ้โหคนเยอะแบบเยอะมาก
ที่อยู่หลังช้างนั่นก็คือ สมเด็จฟ้าประธาน สมเด็จฟ้าประธาน เป็นรุ่น แรกแล้วก็รุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ ได้ ดำเนินการ ได้เมตตาให้กับพวกเรา นะครับ ผู้ใดบ่ได้ เอาปืนเข้ามา คนที่มอบให้มัดผู้คน รุ่นฟ้าประธาน ดาวมงคลนำทีม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เป็นพระสมเด็จนะครับ รุ่นฟ้าประธาน นำหน้ามาแล้วดาวมงคล พระ อยู่เอาลูกผู้ใดเนาะยานสร้างบ้าน วายยานผีทักว่า เอา ยานผีทัก วาย วาย หนุ่มเสกนี่เคยแสดงหนังแล้ว ช้างนะครับ หนุ่มเสก เคย
ตอนนี้ช้างก็เข้ามาในลานแล้วนะคะแม่ๆค่ะ
ภาพยนตร์แล้ว งาโค้งๆนั่นแหละหนุ่มเสกงาโค้งๆงายาวๆก็หนุ่มเสก ใช่แสดงหนัง แสดงภาพยนตร์หลายเรื่องแล้ว แต่อย่าเข้าไปใกล้ก็แล้วกันนะ อย่าเข้าไปใกล้เด้อเขา สร้างเด้อ เธอได้ยินข่าวหรือยังเธอได้ยินข่าวแล้ว อย่าเข้าไปใกล้นะครับ
เหลือท้ายขบวน
สร้างมันเตะไปข้างหน้าเด้อ สร้างมันเตะไปข้างหลังเด้อ
ตอนนี้ยืนเรียงแถวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ยืนเรียงแถวกันแล้ว ว่าสวยใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ส่วนขบวนงานเราจะถวายจักรีทานกับทอง 16 นาฬิกา30 นาทีก็จะนำ ถวายเครื่องบูชาเป็นอาจาริยบูชา
โอ้ตัวเล็กของเรา ตัวเล็กของเรายังไม่มาเลยนะคะแม่ๆค่ะ ตัวเล็กของเราโน่
ขา
เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ๆค่ะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ